มินิน
อ๋อนี่ใช้มือแบบ
ฟินเฟอ
อ๋อเอามือไว้ข้างหลังตัวมันจะโน้มไปข้างหน้าแล้วมันก็จะวิ่งไปไวๆอยู่นี่เหรอ
ร์
โอ้โหนี่โอ้อะไหนไปเร็วอีกทีดิ โอ้ย ถ้าหมุนขวากดเท้าซ้ายถ้าหมุนซ้ายอ่ะไหนหมุนซ้ายดิ อ๋อหมุนซ้ายกดเท้าขวา โอ้ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับกำลังขับผ่านอุปสรรคนะครับ จะผ่านได้เปล่าผ่านได้เปล่าโอ้โหนี่หลบหลีกหลบหลีกโอ้ย
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คือช่องมินินฟินเฟอร์ครับวันนี้เราจะมาสอนสิ่งที่ทุกคน ถ้าทุกคนทำเป็นเราอาจจะไม่ต้องเดินให้เมื่อยนั่นคือนี่นั่นเอง hoverboard
นี่เพื่อนๆนี่มินินเขาจะมาสอนเล่น hoverboard นะ เป็นแบบง่ายๆภายใน3 นาทีเป็นเลยนะ วิธีแรกทำไงวิธีแรกทำไง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยครับบ๊ายบาย
มินิน ฟินเฟอร์
สำหรับมือใหม่เราต้อง
แล้วต้อง
ก้าวทีละขานะใช่ไหม
สมม ติว่าผมเป็นมือใหม่เราก็ต้องจับพ่อใช้ขาไหนก็ได้ขึ้นอย่างนี้
นี่จับมืออย่างนี้แล้วก็ มีผู้ปกครองคอยพยุงให้นะ
สมมติว่าผมทำนี้แล้วก็ค่อยๆไปอย่างนี้
นี่จับพยุงอย่างนี้ พอเดี๋ยวพยุงแล้วยังไงต่อแล้วมันเดินได้ไงมันวิ่งเองเลยเหรอ
แล้ว ก็อย่างนี้แล้วก็ทำนี้ แล้ว
เหมือนเราทรงตัวใช่ไหม
ถ้าเกิดเราจะไปทางขวาเราก็ต้องกดเท้าซ้ายอย่างนี้
อ๋อนี่ถ้าเราจะหมุนขวาเราต้องกดเท้าซ้ายถ้าจะหมุนซ้ายก็ต้องกดเท้าขวาถูกใช่ไหม
ถ้าเกิด ใช่มันจะมีฝีมือ
นี่ไหนดู นี่อย่างนี้เลยยืนนิ่งๆอย่างนี้เลยไม่ต้องขยับขาเหรอ
ปรับเท้าให้มันดีๆครับให้มันอยู่ตรงกลางวิธีหาปรับคือหาและพิงตัวสมมติว่าผมจะไปหาต้นไม้นั้นก็ในการพิงตัว
อ๋อสมมุติแบบถ้าเราขึ้นมาแล้วแบบขามัน ไม่เท่ากันเราก็จะปรับขานะนี่จับหน่อยมีอะไรเกาะหน่อยนะสมมติถ้าเล่นคนเดียวใช่ไหม
มันอยู่ตรงกลางแล้วก็
อ่านี่ทางให้ดีเราเคยควรขึ้นให้ขามันตรงกลางที่สุดใช่ไหม โอ้โหง่ายๆง่ายๆ
แล้ววิธีก็คือถ้า
โอ
ใช้ขาเรา
้
balance ให้มันดี
นี่แต่เราก็คือตอนแรกต้องฝึกทรงตัวใช่ไหมใช่ไหม
ถอยหลังได้ด้วย
ถอยหลังต้องทำไง
ถอยหลังก็นี่เห็นขาตรงนี้เห็นขาไหมที่ผมเอาขาไปด้านหลัง
อ๋อเหมือนดึงเหมือนดึงส้นไปด้านหลังใช่ไหมถ้าจะไปข้างหน้าก็คือโน้มตัวมาข้างหน้า
ก็คือนิ่งๆอย่างนี้ แล้วผมมีเทคนิคก็คือ
แล้วสมมติถ้าจะหมุนนะถ้าหมุนก็คือต้องถ้าหมุนขวาก็ต้องเหยียบ อย่างนี้เลยฮะเหยียบขวาขาซ้ายใช่ไหม
แล้วก็ต้องบิดซ้ายแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดจะหมุนทางนู้นเราก็ทำอย่างนี้
อ๋อโหดู นี่เป็นเลยนะนี่เป็นเลยนะโอ้ไหนถ้าไปเร็วๆต้องทำไง
ก็ มันจะมีเทคนิคนึงคือเห็นมือไหม
ต้องใช้มือ
บางคนอาจจะคิดว่ายืนนิ่งๆเราใช่
อย่างนี้มันก็ยังนิ่งๆใช่ไหมไม่ไปไหนใช่ไหม
เราก็ต้องทำนี้มืออย่างนี้
อ๋อนี่ใช้มือแบบอ๋อเอามือไว้ข้างหลังตัวมันจะโน้มไปข้างหน้าแล้วมันก็จะวิ่งไปไวๆอยู่นี่เหรอ โอ้โหนี่แล้วเบรกอะอ๋อเบรกเอามือ มาแกว่งมาข้างหน้า
อันนี้ผมคิดได้เองว่ามันเจ๋ง
โอ้อะไหนไปเร็วอีกทีดิ โอ้ ย โอ้โห โอ้นี่หมุนหมุนหมุน นี่ โอ้ง่ายๆเลยนะ
ผมไม่ต้องเดินไปไหนมาไหน
เอาแล้วเวลาจะลงอ่ะไหนลงให้เพื่อนๆดูนี่ลงไง
ก็
อ๋อก็ก้าวลงนี้เลย
ใช่ครับแต่มันจะต้องไปข้างหน้าครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบๆลงแบบ
ต้องลงให้เร็วๆหน่อยเอาเวลาขึ้น
เวลาขึ้นสำหรับคนที่เริ่มโปรแล้วก็ไม่ต้องจับนะครับ
โดยไม่มีผู้ปกครองจับแล้ว อ๋อนี่ขึ้นเลยโอ้โหเหยียบแล้วก็ไปเลยใช่ไหม โอ้โห ง่ายง่ายง่ายๆอย่างนี้นะ โอ้โห ไหนลองโชว์ดิมีท่ายังไงบ้างอ่ะ เล่นไปเลย
ผมจะทำให้มันเป็น เลขเบอร์8
อ๋อเลขแปดเอาหมุนแบบเลขแปดแบบ infinity ใช่ไหมนี่ไขว้เฉียงนะ อ๋อนี่ไขว้วนแบบนี้เลย โอ้โหง่ายๆนะเนี่ย
นี่แล้วเดี๋ยว
โอ้โห
นับเตือนว่ามันเท่าไหร่ว่าผมจะหมุนได้เท่าไหร่
อ๋อนี่หมุนหมุนอ๋อหมุนนี่ทำไงนะ ทำไงนะหมุนอะ
เราก็กดเท้าซ้ายนี่ผม
อ๋อนี่หมุน
เท้า
ถ้าหมุนขวากดเท้าซ้ายถ้าหมุนซ้ายอ่ะไหนหมุนซ้ายดิ อ๋อหมุนซ้ายกดเท้าขวา โอ้ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ นี่เราสาธิต กำลังขับผ่านอุปสรรคนะครับ จะผ่านได้เปล่าผ่านได้เปล่าโอ้โหนี่หลบหลีกหลบหลีกโอ้ย นี่เพื่อนๆถ้าแบบฝึกเล่นเราควรเล่นในซอยที่แบบไม่มีรถวิ่งนะแล้วก็ควรจะมี safety หมวกกันน็อกพวกสนับเข่าสนับศอกป้องกันไว้นะครับแต่นี่แบบ พวกนี้ล้มแล้วไม่ค่อยเจ็บเพราะว่าเราสามารถลงมายืนได้ไหนมินี่ลองเหมือนจะล้มดิจะล้มดิอ่ะทำไงแล้วก็โดดลงมาอย่างเงี้ย นี่เราก็โดดลงมาแบบนี้ได้เลย safety แล้วเครื่องมันจะหยุดเองเนี่ยหยุดเองเลยเห็นไหม นี่ถั่วดำมาเดินผ่านทำไมเนี่ยฮะ เล่น hoverboard เป็นง่ายๆภายใน3 นาทีนะมินินมาสาธิตง่ายๆมากง่ายจริงๆนั่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะครับ
มินินฟิน
วันนี้ขอตัวไปเล่นก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยโอ้ยซิ่งไปแล้วซิ่งไปแล้วโอ้ย
มินินฟินเฟอร์